นี่ครับ นำร้านของชำแบบนี้นะ แล้วก็อยู่ข้างใน ไปถามก่อนเลย นี่นะครับเนาะ ที่ป้ายรถเมล์ อันนี้ป้ายแบบนี้แหละครับ ที่มาหาเบิ่งอยู่ร้านแถวนี้ น่าจะมีอยู่ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องลุงศรีฟาร์มเมอร์นะครับเนาะ วันนี้ก็จะออกไปซื้อยางจักรยานครับ ตัดผมนะครับเนาะพี่น้อง โดยการขี่รถเมล์ครับ จากหม่องที่ผมพักไปหารถเมล์ย่าง 10 นาทีนะครับเนาะ ต้องใช้บัตรนี้เท่านั้น เพราะว่าหลังจากที่เขาโคโรนาเขายกเลิกเหรียญ โดยว่าใช้บัตรนี้นะครับเนาะ บัตรนี้หาซื้อได้อยู่แถวร้านของชำใกล้ป้ายรถเมล์นะครับเนาะ แล้วก็เติมเงินอยู่หั่นนำ บัตรบ่แพงหรอกครับ ประมาณ 30-40 นี่แหละครับ แล้วก็เติมเงินใส่อยู่ร้านนั้นเลยครับ ตอนนี้ก็ต้องย่างออกมาข้างนอก รถเมล์มีแล่นทุก 20 นาทีนะครับ ตอนนี้ก็ต้องข้ามทางม้าลายครับ ไปขึ้นป้ายรถเมล์พุ้นนะครับ ตอนนี้ก็มาฮอดป้ายรถเมล์แล้วครับ ตอนนี้ก็มารอรถนะครับเนาะพี่น้อง รอขึ้นรถเมล์ครับ ตอนนี้รถมาแล้วครับ นี่นะครับเนาะ ที่ป้ายรถเมล์ อันนี้ป้ายแบบนี้แหละครับ นี่มาหาเบิ่งอยู่ร้านแถวนี้ น่าจะมีอยู่ครับ ตอนนี้ก็ออกจากร้านตัดผมแล้วครับ นี่กลับบ้านครับผม ก็เลยย่างมาเบิ่งตลาดนะครับเนาะ